สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher ผึ้งอีกแล้วนะคะในวิชา STEM ค่ะ และในวันนี้ teacher ผึ้งก็มีความรู้มาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องการเดินทางของสีนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ว่าการเดินทางของสีจะเป็นอย่างไรนั้น teacher จะพาเด็กๆ ไปทำความรู้จักเกี่ยวกับสีกันก่อนนะคะ สีที่เด็กๆ ได้พบเห็นในชีวิตประจำวัน มีหลากหลายสีเลยใช่ไหมคะเด็กๆ และเด็กๆรู้ไหมคะว่า สีเหล่านั้นเกิดจากอะไร เกิดจากการผสมของแม่สีนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า แม่สีคืออะไร แม่สีมีกี่สี และมีสีอะไรบ้าง แม่สีคือพื้นฐานของสี และเมื่อนำแม่สีมาผสมกันก็จะเกิดสีใหม่นั่นเองค่ะ จะมีลักษณะที่แตกต่างจากเดิม สีทุกๆสีล้วนเกิดจากการผสมของแม่สีนั่นเองนะคะ แม่สีมีทั้งหมด 3 สีคือ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า เมื่อนำแม่สีมาผสมกันแล้ว จะเกิดเป็นสีอะไรบ้าง เราไปดูในการเดินทางของสีกันเลยนะคะเด็กๆ
อุปกรณ์ของ teacher ก็จะมีน้ำเปล่าแก้วพลาสติก 7 ใบ สีผสมอาหาร สีแดง สีน้ำเงิน และสีเหลือง สุดท้ายแล้วคือทิชชู่นะคะเด็กๆ อันดับแรกนะคะเด็กๆ teacher ก็จะเทน้ำเปล่าลงไปในแก้วใบที่ 1 ใบที่ 3 ใบที่ 5 และใบที่ 7 นะคะ เทลงไปเลยค่ะ Teacher ก็ได้เทน้ำเปล่าลงไปในแก้ว ใบที่ 1 ใบที่ 3 ใบที่ 5 และใบที่ 7 เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป teacher จะหยดสีผสมอาหารลงไปในแก้วที่เราเติมน้ำไว้นะคะ ใบที่ 1 และใบที่ 7 teacher จะหยดสีผสมอาหารสีแดงลงไป หยดลงไปเลยนะคะ ต่อไป แก้วใบที่ 3 นะคะ teacher จะหยดสีผสมอาหารสีน้ำเงินลงไป หยดลงไปเลยนะคะ และต่อไปใบที่ 5 teacher จะหยดสีผสมอาหารสีเหลืองลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ teacher ก็จะใช้หลอดคนสีผสมอาหารนะคะ คนเสร็จเรียบร้อยแล้ว คนสีฟ้าด้วย คนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเราจะมาม้วนกระดาษทิชชู่เพื่อเป็นสะพานให้สีได้เดินทางนั่นเองค่ะ ม้วนให้มีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ teacher ก็จะนำกระดาษทิชชู่ที่เราได้ม้วนไว้แล้วนะคะ มาทำเป็นสะพานให้สีได้เดินทางนะคะ ให้ปลายกระดาษทิชชู่นะคะ จุ่มลงที่แก้วทั้งสองใบ จุ่มลงแบบนี้นะคะ Teacher ได้นำทิชชู่มาทำเป็นสะพานเพื่อให้สีได้เดินทางแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูว่าเมื่อเวลาผ่านไปจะเกิดอะไรขึ้น เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อเวลาผ่านไปเกิดอะไรขึ้นคะ กระดาษทิชชู่ได้ดูดซึมซับน้ำ ไหลลงมา ที่แก้วเปล่านั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ แม่สีของเราคือแก้วใบที่ 1 ใบที่ 3 ใบที่ 5 และใบที่ 7 แม่สีของเรามี 3 สีคือ สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลืองนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆมาดูว่าเมื่อแม่สีมาผสมสีกันแล้ว จะเกิดเป็นสีอะไร teacher จะมาหยดสีให้เด็กๆดูนะคะ ดูแก้วใบที่ 2 เกิดจากแม่สี สีแดงและสีน้ำเงินผสมกันมาดูซิว่าจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร ดูนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ เป็นสีอะไรเอ่ย สีอะไรคะ สีม่วงนั่นเองค่ะ แล้วต่อไปมาดูว่าแม่สีสีน้ำเงินและสีเหลืองมาผสมกันแล้ว จะเกิดเป็นสีอะไร แทนแทน สีอะไรคะเด็กๆ สีเขียวนั่นเอง และต่อไปนะคะ มาดูว่าแม่สีสีเหลืองและสีแดงมาผสมกันแล้ว จะเปลี่ยนเป็นสีอะไร แทนแทน แทนแทนแทน เป็นสีอะไรคะเด็กๆ สีส้มนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การเดินทางของสีของ teacher ผึ้งเป็นยังไงบ้างเอ่ย เรามาทบทวนกันอีกสักนิดหน่อยนะคะเด็กๆ แม่สีของเรามีกี่สีคะเด็กๆ ตอบดังๆสิคะ มีกี่สีเอ่ย มี3สีนั่นเองค่ะ แล้วมีสีอะไรบ้างคะ เด็กๆรู้ไหมคะ มีสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปทำตามกันนะคะ แล้วอย่าลืมส่งวิดีโอ หรือภาพถ่ายน่ารักน่ารักมาฝาก teacher ผึ้งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye